Call of Duty Modern Warfare 3 เพิ่งเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่โดนถล่มทลายเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่อง โหมด zombie ที่วันนี้เป็นประเด็นที่ผมจะหยิบมาพูดกันนะครับ ซึ่งโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ ใครอยากดูไปดูกันได้นะครับ ซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare 3 เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ มีทั้ง 2 แบบครับ ทั้งใช้ UID หรือว่าใช้แบบ ID Pass นะครับ สะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ขอเกริ่นกันสักนิดก่อนที่จะเข้าในส่วนของโหมด zombie ใน Modern Warfare 3 นะครับ โหมด zombie ในเกม Call of Duty เป็นอีกหนึ่งโหมดที่แฟนเกมเดนตายชอบกันเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เล่นแล้วสนุกมาก และมีความยากของเกมในโหมดนี้มาก ๆ ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่อาจจะไม่ได้เล่นโหมด zombie เป็นหลักอยู่แล้วนะ ปกติผมเล่น Call of Duty เนี่ยก็จะเล่นในส่วนของ multiplayer เล่นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องให้จบ แล้วก็เล่น Warzone เล่นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าในส่วนของโหมด zombie เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมเคยไปเล่นมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงในส่วนของภาค Black Ops Cold War นะครับ ซึ่งภาคนี้เป็นอีกหนึ่งภาคที่โหมด zombie เนี่ยจะ มีความแตกต่างจากภาค Modern Warfare 3 อย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมด zombie ในภาคก่อนๆเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่เป็น wave wave นะครับ คือแต่ละ wave จะมาเป็นในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะมีวิธีการ ตั้งรับ มีวิธีการฟาร์มปืนหาของเพื่อต้องสู้กับ zombie ให้จบ 1 wave ก็จะเป็น wave ที่ 2 wave ที่ 3 wave ที่ 4 wave ที่ 5 อะไรแบบนี้คือต้องกำจัดหมดไปทีละ wave wave ซึ่งแต่ละ wave ก็จะมีความแข็งแกร่งของ zombie เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ายิง zombie อย่างเดียวนะ คือคุณต้องเก็บเงินเพื่อไปปลดเส้นทาง เพื่อที่จะไปปลดล็อกปืน อัปเกรดปืน ปลดล็อกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นที่ สนุกนะครับ แล้วเราสามารถเลือกวิธีการออกด้วยก็ได้นะครับ ก็คือแบบออกตอน wave ไหนก็ได้มั้งเท่าที่ผมจำได้ก็นานมาแล้วเกมนี้ไม่เล่นนานเหมือนกันสำหรับโหมด zombie นะ ก็สามารถเลือกแบบเอ้ยจะออกหรือเปล่า จะ exfil ไหมในรอบๆนั้นอะไรแบบนี้ ซึ่ง map ที่เราเล่นในโหมด zombie ในสมัยก่อนอะ map มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ map มันจะเป็นพื้นที่เหมือนพื้นที่ multiplayer 1 map อะแต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นอาคารที่เข้าไปเรื่อยๆ ลงใต้ดินทะลุนู่นทะลุนี่อะไรแบบนั้นนะครับที่คือบอกตรงว่ามันไม่ใช่ map ใหญ่ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆสำหรับModern Warfare 3 กับโหมด zombie ในสมัยก่อนนะ ซึ่งถ้าผมจำได้มันจะมีตอน Exfil ตอนแบบช่วงแบบ 50 15 20 อะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือวิธีการเล่นคร่าวๆในส่วนของโหมด zombie ในภาคก่อนๆนะครับ แต่ใน zombie ภาค Modern Warfare 3 นี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ สาย zombie ในเกม Call of Duty น่าจะไม่ถูกใจ และก็มีผู้เล่น Call of Duty หลายๆ คนที่ถูกใจโหมด zombie ในภาคนี้เหมือนกัน เพราะอะไรล่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับ อย่างแรกที่มีความแตกต่างมากๆ คือในภาค Modern Warfare 3 นะครับ โหมด zombie จะเป็น map ใหญ่หรือว่า map ที่เรียกได้ว่าคือ map ในส่วนของ Warzone นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของภารกิจต่างๆ ที่เราสามารถเลือกทำได้ก็คือมีภารกิจหลักนะครับและภารกิจเสริม ซึ่งบอกเลยว่าโหมด zombie เนี่ยถ้าใครเป็นคนเล่น Call of Duty Modern Warfare 2 มาก่อนที่เล่นในส่วนของโหมด DMZ นะครับก็คือเป็นโหมดที่คุณจะลงไปในแผนที่ใหญ่ ๆ ไปทำภารกิจไปหาของอะไรแบบนี้แล้วก็ exfil ออกมา ซึ่งโหมดนี้หลาย ๆ คนบอกว่ามันคือ DMZ เวอร์ชันที่มี zombie มานั่นเองนะครับ Add-on DLC zombie เข้ามาครับ ซึ่งทำให้สาวก zombie อ่ะไม่ถูกใจกันหลายคน เพราะว่ามันรู้สึกว่าความตึงความเดือดของเกมอ่ะมันไม่ได้ตึงขนาดนั้น แล้วด้วยความที่ map มันใหญ่มากใช่ป่ะมันไม่ได้จำกัดพื้นที่ในการหนีในการวิ่งจุก zombie และคือในภาคก่อนๆมันจำกัดพอสมควรคือ คุณไม่สามารถวิ่งไปกระโดดร่มนู่นนี่นั่นได้อ่ะมันจะอยู่แค่ใน map การต่อสู้มันจะเดือดมากๆ คือคุณแทบจะหนีไม่ได้เลย แต่ในรอบนี้คือคุณหนีได้แน่นอนเพราะว่า map มันใหญ่มากนะและแถมมีในส่วนของรถอีกอะไรแบบนี้ทำให้การเล่นเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในส่วนของเรื่องปืนเนาะในส่วนของเรื่องปืนในภาคนี้เนี่ยโดยส่วนตัวเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยก็แตกต่างไปไหมก็แตกต่างในระดับหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของการอัพปืนที่ยังเหมือนเดิม แล้วก็อัพสีปืนเพราะว่าในสีปืนในภาคก่อนๆก็มีคือระบบต่างๆ ในภาค zombie ก่อนๆอ่ะเขาเอาเข้ามาหมดนะครับแค่ว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอให้มันดูใหญ่และดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งภารกิจต่างๆเนี่ยเราสามารถกดรับเองได้โดยที่เราไม่ต้องทำตาม quest หลักหรือว่าอะไรเลยนะ คุณจะเล่นแค่นี้จะเล่นยังไงอะไรออกได้เล่นได้ตลอด คือเล่นได้ตลอดเลย อยากจะเล่นแบบไหนอยากจะเล่นไอ้อันนี้ก่อนอยากจะเล่นอันนี้ก่อนอยากจะเล่นอันนี้ก่อนคุณเล่นได้หมดนะครับก็เรียกว่าผมว่ามันค่อนข้างอิสระมากในส่วนของโหมด zombie ในรอบนี้นะอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็มีให้เล่นเยอะมากนะครับบรรยากาศในเกมในภาคนี้ด้วยความที่ map มันกว้างมาก บรรยากาศของความกดดันในส่วนของโหมด zombie อ่ะอาจจะไม่ได้กดดันเท่าภาคก่อนๆที่ว่า map มันแคบใช่ไหมแต่ว่าถามว่า zombie น่ากลัวไหม zombie เยอะไหมในภารกิจแต่ละภารกิจเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะนะ แล้วสนุกด้วยนะครับเพราะว่าบางภารกิจเนี่ยคุณจะสามารถ ต้องตั้งรับ zombie ที่เข้ามาแถมมีศัตรูที่เป็นคนด้วยนี่คือความพิเศษในภาค Modern Warfare 3 นะครับที่จะแตกต่างอย่างพอสมควร เพราะว่าศัตรูของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ zombie นะครับแต่ว่าเป็นคนด้วย ในส่วนของผู้เล่นอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับปกติในส่วนของโหมด zombie รอบก่อนๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของตี้ละ4คนใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้ตี้หนึ่งได้แค่3คนแต่3คนเนี่ยคุณจะสามารถเข้าไปจอยตี้กับใครก็ได้ใน map นะครับอีก3คนรู้สึกจะได้สุดตี้6มั้งเท่าที่ผมเคยลองจอยกันมาก็คือจะได้ตี้6คนด้วยกันนะครับก็คือสามารถไปร่วมกับ คนใน map เดียวกับเรา หรือว่าจะให้เพื่อนร่วมทีมกดด้วยกันแล้วก็แบบหาห้องเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็ทำให้ความสนุกของโหมดเนี้ยมันเยอะขึ้น ก็คือคุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 6 คนกันเลยทีเดียว นี่คือความพิเศษที่แตกต่างจากโหมด zombie นะครับอีกหนึ่งความแตกต่างที่ชัดเจนในรอบนี้นะครับจากปกติเนี่ย zombie ในโหมด zombie มันจะค่อยๆเก่งขึ้นไปตามระดับ wave เนาะแต่ว่าใน Modern Warfare 3 zombie จะเก่งขึ้นตามระดับของวงนะครับคือวงนอกสุดจะเป็นเลเวล1วงต่อไปเป็นเลเวล2วงสุดท้ายเป็นเลเวล3นะครับคือแต่ละวงเนี่ยจะมีความเก่งกาจของ zombie ที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแต่ละวงเนี่ยการที่คุณจะเข้าไปในวงนั้นได้ไม่มีอะไรมาจำกัดคุณเลยนะครับต่อให้คุณไม่อัพปืนต่อให้คุณไม่แต่งปืนไม่ทำอะไรเลยคุณก็สามารถเข้าไปในวงสุดท้ายยังได้เลยตั้งแต่แบบ5นาทีแรกอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่สามารถสู้ได้แน่นอนเพราะว่า zombie ในแต่ละวงเนี่ยมันมีเหมือนเป็น สิ่งที่ต้องการก็คือปืนเนี่ยต้องอัพไปถึงระดับที่ควรจะอัพเพื่อจะไปสู้นะครับสมมุติว่าวง1ปืน1วง2ต้องปืนระดับ2เท่านั้นถึงจะสู้ได้อันนี้คือเปรียบเทียบง่ายๆนะคือถ้าเอาปืน1ไปสู้ปืน2อ่ะไปสู้วง2ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แต่ damage มันจะเบาแบบเหมือนแบบ damage หายไปประมาณ80% อะ damage จะเบามากนะครับดังนั้นการที่คุณจะเข้าไปวงต่อไปการอัปเกรดปืนการฟาร์มของอะไรต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดเกราะกระเป๋าอะไรต่างๆเนาะ ทำให้โหมด zombie นะครับมีเวลาให้เล่นก็ถ้าเล่นกันจนจบจริงๆนะเท่าที่ผมลองเล่นมา1เกมเต็มๆแบบเล่นจนแบบจุด exfil จุดสุดท้ายนะว่าจุดออกเนี่ยประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะครับก็เรียกได้ว่านานนานมากนานมากมีเวลาให้เล่นนานมาก1เกมคือถ้าคุณแบบเป็นคนชิวๆคุณสามารถเล่นได้เลยเกือบ1ชั่วโมงเต็มๆนะโอ้ก็เป็นหนึ่งโหมดที่ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรนะครับ กว่าจะจบได้กว่าจะเข้าถึงวงสุดท้ายได้นี่บอกเลยว่ายากมากนะซึ่งที่ผมพูดไปตอนแรกว่าในภาค Modern Warfare 3 มันเล่นง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะอะไรผมเป็นคนที่ลองไปเล่นโซโล่ดูในตอนแรกพอเล่นดูแล้วในวงหนึ่งเนี่ยคุณสามารถโซโล่ได้ด้วยตัวคนเดียวแบบชิลๆแล้วนะยิ่งถ้าคุณเล่นวงหนึ่งแล้วคุณอัพปืนแล้วด้วยอ่ะบอกเลยว่า zombie จะไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นเลยเพราะว่ามันยิงได้ค่อนข้างง่ายปืนกระสุนค่อนข้างเยอะอุปกรณ์ gadget อะไรต่างๆช่วยเหลือเราได้เยอะมากแม้ว่าจะไม่มี bot มาเป็นเพื่อนช่วยยิงเราแต่เรายิงคนเดียวก็สู้ได้ขอแค่มี movement การยิงการต่อสู้คือมันเป็น bot อ่ะเข้าใจปะมันไม่ได้ OP หรือมันไม่ได้เก่งกว่าคนอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้แบบ movement แบบกระโดดไปกระโดดมาแค่ว่าจะถึกอะไรแบบนี้ถึกยิงยากหน่อยมีโล่กันอะไรแบบนี้แต่ว่ายังไงมันก็คือ bot และ bot level 1คือเรายิงสบายมากนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในภาคนี้ก็คือคุณสามารถกดโซโล่ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่ดีมากๆบางคนที่แบบเฮ้ยบางคนแบบอยากจะไปกดอยากจะเล่นอ่ะแต่ว่าไม่มีเพื่อนเงี้ยก็ไปกดโซโล่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีส่วนภารกิจเนื้อเรื่องนะที่ว่าเราต้องทำตลอดนะครับดังนั้นอาจจะยากนิดนึงถ้าเล่นคนเดียวนะแต่เล่นกับเพื่อนดีกว่าแต่ถ้าแบบอยากแบบไปนั่งเก็บของอะไรคนเดียวชิวๆอยากยิงชิวๆเก็บเลเวลปืน อันนี้ก็ตอบโจทย์โหมด zombie ผมว่าตอบโจทย์มาเก็บเลเวลปืนได้ดีนะครับยิ่งทำภารกิจนะครับก็มันก็คือโหมด DMZ หรือว่าโหมดPlunder แหละก็คือทำภารกิจแล้วภารกิจเสร็จถือปืนกระบอกนั้นอยู่ปืนกระบอกนั้นก็จะได้ EXP ซึ่งมันก็ได้ เท่าที่ผมลองเล่นมาทำภารกิจจบภารกิจหนึ่งก็ค่อนข้างจะได้เกือบเลเวลหนึ่งตลอดแต่ว่าผมกดคูณ2เนี่ยนะมันก็เลยได้เยอะนะครับก็เป็นอะไรที่ฟาร์มเลเวลปืนได้ดีด้วยสำหรับโหมด zombie นะความยาก ในโหมด zombie ของ Modern Warfare 3 แตกต่างจากภาคเก่าๆยังไง ความยากของภาคนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นแบ่งเป็นวงถูกต้องใช่ไหมความยากเนี่ยก็คือยิ่งเข้าไปลึกๆยิ่งยากใช่ไหมดังนั้น ความยากของมันเนี่ยทำให้ผู้เล่นจะต้อง grinding จะต้องฟาร์มจะต้องหาของจะต้องทำภารกิจเพื่อที่จะหาเงินจะหาอุปกรณ์จะหา mod มาอัพปืนเพื่อให้ปืนเนี่ยมันถึงระดับที่สามารถเข้าไปต่อสู้กับ zombie ในวงต่อไปได้ อะไรแบบนี้ซึ่งในภาคก่อนๆมันก็เป็นแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนสีปืนมากกว่าแล้วก็มีอัพนู่นอัพนี่ซึ่งมันก็อีก feel นึงแล้วก็มีในส่วนของน้ำกระป๋องที่คุณสามารถเป็นเหมือน skill พิเศษที่คุณจะต้องฟาร์มคือมันต้องฟาร์มมันต้องฟาร์มมากๆคือภาคนี้ถ้าคุณอยากเข้าไปลึกๆคุณต้องฟาร์มหรือไม่เข้าลึกก็ได้อะเล่นแค่วงนอกแต่คุณก็ต้องฟาร์มเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้คุณยิง zombie ได้ง่ายขึ้นนะครับภาคนี้ต้องฟาร์มฟาร์มเยอะด้วยฟาร์มเยอะกว่าแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่ map มันกว้างมันไม่ได้จำกัดพื้นที่แคบๆเหมือนใน map หนึ่งของโหมด zombie ในสมัยก่อนนะครับแต่ถามว่าใช้เวลาเล่นพอๆกันไหมก็พอๆกันแหละถ้าคุณเล่นกันนานจริงๆแต่ว่าในภาคก่อนๆผมว่ามันใช้ความสามัคคีเยอะเยอะมากนะครับต้องเก่งทุกคนต้องยิงแม่นทุกคนต้องมีจังหวะต้องทุกอย่างต้อง control กันตลอดเราคิดว่าภาคนี้มันค่อนข้าง casual ขึ้นเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับภาคก่อนๆคือภาคก่อนโอ้โหบอกเลยว่ากว่าจะเล่นไปถึงแบบจุดสุดท้ายของ map อ่ะโอ้โหบอกเลยว่า ตายกันเยอะมากนะแต่นี่คือคุณสามารถไปถึงแบบ map 1 map 2ได้แบบชิวๆคือเล่นชิวๆได้เลยแต่ map 3นี่แหละคือความยาก ในส่วนของวงที่ 3 ในส่วนของ Modern Warfare 3 นะครับ ก็ถ้าเทียบกับความยากใน Call of Duty เนี่ยแหละ นี่แหละคือความยากจริงๆ ความแบบใครที่แบบ เฮ้ย ฉันเป็น professional ฉันเก่งมากในส่วนโหมด zombie ผมแนะนำครับ คุณฟาร์มได้ถึงจุดหนึ่ง คุณจะมีเวลาเล่นตัวส่วนตัวที่ผมลองแบบไวๆสุดนะ ประมาณสัก20 นาที up up นะครับ ประมาณนั้นสุดๆแล้ว 20 ไม่น่าเกินนี้ หรือถ้าใครเก่งเร็วกว่านั้นก็สามารถทำได้ คือคุณต้องฟาร์มของมาเพื่ออัพตอนต้นเกม แล้วรีบดันเข้า อันนี้ก็ทำได้ แต่ถ้าแบบต้องฟาร์มจริงๆ ก็ผมให้สัก 20 นาทีบวกบวก20 นาทีบวกลบแล้วกัน คงไม่มีใครเข้าไปตั้งแต่ 10 นาทีแรก นอกจากคุณจะเอาของมาฟาร์มจริงๆนะ เอาของแบบมาจากเกมที่แล้วแล้วอัพปุ๊บเข้าเลย อันนั้นก็ได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าแบบไม่มีของก็ใช้เวลาหน่อย คือเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ผมบอกเลยว่า zombie ในส่วนของวง3อ่ะ มันเป็นอะไรที่นรกมาก นรกสำหรับคนเล่นมากๆ ต่อให้คุณอัพปืนเต็มกัน 3 คนนะ แล้วถ้าแบบคุณเข้าไปแบบ3คนเฉยๆเลยอะถามว่าคุณยิง zombie ในนั้นตายไหมตายครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าไม่ตายแต่เปลืองกระสุนมากนะครับแถมภารกิจในนั้นเนี่ยด้วยความที่มันจะมีบอสแยกระหว่างบอสภารกิจกับบอสที่เกิดทั่วไปคือบอสที่เกิดทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งอะไรมากคือถ้าตีเป็นว่าสมมติบอสที่เกิดทั่วไปเนี่ยเลือดสัก500แล้วกันเลือดสัก500นะแต่ถ้าบอสที่เป็นบอสภารกิจเนี่ยมันจะเลือดแบบเหมือนสักคูณ5ไปเลยอะเลือดมันจะสัก2,500อะไรอย่างนี้เลยซึ่ง ในระดับความยากที่สุดที่อยู่ในวงที่3อ่ะมันทำให้บอสโหดมากๆการที่จะสู้บอส1ตัวเนี่ย ในวงสุดท้ายนะวงที่3เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับการที่คุณจะเอาตี้หนึ่งที่ไปแค่3คนไปยิงคือเท่าที่ผมลองดูมันทำแทบไม่ได้เลยแต่ถ้าใครเก่งจริงก็ทำได้นะอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะทำไม่ได้นะคือมีทั้งคนที่ทำได้แล้วก็ไม่ได้แน่นอนผมมั่นใจเพราะว่ามันค่อนข้างยาก step การเดิน movement การหา position ในการยิงมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับในส่วนของการเล่นระดับยากสุดหรือว่าจุดที่ยากสุดนั่นเองเลยทำให้ความสนุกของ Modern Warfare 3 นะครับในโหมด zombie เนี่ยคือคุณต้อง พูดคุยกัน กับในส่วนของคนที่อยู่ใน map เดียวกันนะหรือว่ากดตี้เดียวกันหลายๆหลายๆคนแล้วพยายามหาห้องเดียวกันเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสนุกมากขึ้นเพราะคุณจะแบบไปกันเป็นแบบ 4-5 คนไปลุมยิง zombie อะไรแบบนี้เลยซึ่งนั่นแหละคือความสนุกที่ zombie ภาคก่อนๆทำให้ไม่ได้นะครับซึ่งภาคก่อนๆเนี่ยคุณสามารถเล่นได้แค่4คนใช่ป่ะคือถึงจุดหนึ่งถ้าคุณตายไปเรื่อยๆมันก็จบแต่นี่คือตอนคุณตายเนี่ยคุณก็สามารถโดนชุบชีวิตได้โดยตี้อื่นก็คือกดขอความช่วยเหลือก็ได้แม้ว่าจะไม่อยู่ตี้เดียวกันก็กดขอความช่วยเหลือก็ได้หรือว่าแบบตี้อื่นมาช่วยกันยิงเพราะว่าในโหมดนี้ไม่สามารถผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถยิงกันเองได้นะครับทำให้เนี่ยแหละคือความสนุกและความแตกต่าง นะครับและความท้าทายจริงๆอ่ะสำหรับผมนะความท้าทายใน Modern Warfare 3 โหมด zombie เนี่ยคือวงสุดท้ายครับ คือถ้าคุณแบบเฮ้ยคิดว่าการยิง zombie มันชิลนะครับมันไม่เห็นสนุกเลยมันยิงชิลไปปะวะลองเข้ามาในวง3ครับผมบอกเลยว่านรกมีจริงนะครับยิ่งคุณอัพปืนมาไม่เต็มคุณฟาร์มมาไม่พอเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะมีประโยชน์ให้กับทีมนี่คือน้อยมากจริงๆนะครับคือสนุกมากพอเข้าวง3เนี่ยการเล่น gameplay คือแตกต่างไปเลยแม้ว่าจะมีในส่วนของ gadget ต่างๆช่วยเหลือนะแต่ถึงจุดหนึ่งพอมันหมดอ่ะคุณก็ต้องสู้ด้วยปืนของคุณเองซึ่งมันก็จะเหนื่อยมากๆเพราะ zombie มันถึกมันโหดคือและคุณต้องแม่นจริงๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมลองเล่นมาแล้วในส่วนของโหมด zombie นะครับก็พูดให้ฟังว่ามันมีอะไรแตกต่างกันขนาดไหนมันมีความสนุกที่แตกต่างกันหรือเปล่ามันเล่นยากเล่นง่ายยังไงซึ่งโดยส่วนตัวขอสรุปนะตรงนี้นะโหมด zombie ใน Modern Warfare 3 สำหรับผมมันดีกว่าในภาคก่อนๆเพราะอะไรอย่างแรกคุณโซโล่ได้ อย่างที่2คุณสามารถหาเพื่อนได้เรื่อยๆ นะครับในแต่ละรอบหรือว่ากดตี้กับเพื่อนหาแบบเล่นกดตี้เยอะๆก็ได้นะครับเพราะว่าขอแค่เจอ map เดียวกันก็คือได้เลยไปจอยตี้กันได้นะครับ3มีภารกิจให้ทำซึ่งภารกิจแต่ละภารกิจก็มีการทำที่แตกต่างกันเจอศัตรูที่แตกต่างกันทำให้ มันมีความหลากหลายคือไม่ใช่ว่าเรามายืนรอ zombie เดินเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าใจปะมันไม่ได้แบบเฮ้ยรอ zombie เข้ามาเรายิงยิงตายหมดเฮ้ยจบแล้วไปลุยลุย wave ต่อไปไม่ใช่นี่คือคุณต้องทำภารกิจเพื่อหาเงินไปอัพปืนเพื่อที่จะเข้าวงไปเรื่อยๆก็เป็น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเล่นได้ นานขึ้นสำหรับผมแล้วกันนะครับแม้ว่ามันจะคนละ feel กันคือผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับและอย่างสุดท้ายที่ผมชอบมากปั๊มเลเวลปืนได้ดีมากอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ปั๊มเลเวลปืนได้ดีมากๆนะครับแถมในส่วนของการยิงนู่นนี่นั่นคือ zombie การยิงมันได้ EXP อยู่แล้วการเปิดกล่องการหาของก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมว่าดีสนุกนะครับเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกนะครับเล่นคนเดียวก็ได้นี่แหละคือข้อดีของโหมด zombie ใน Modern Warfare 3 ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของโหมด zombie ใน Modern Warfare 3 นะครับก็ใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันมาได้ซึ่งโดยส่วนตัวผมบอกแล้วว่าผมชอบนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกนะครับมีอะไรให้ทำเยอะมากทำให้คุณเนี่ยเล่นกับโหมดนี้1โหมดเต็มๆเนี่ยเผลอๆอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพราะว่ามันไม่ได้ยากจนแบบว่าเข้าไป10นาทีตายเป็นไปไม่ได้แน่นอนถ้าคุณแบบไม่ได้โยนเกมอะนะคือถ้าคุณยิง zombie นะผมบอกเลยว่าโหมดนี้จะทำให้คุณเล่นได้นานขึ้นมากกว่าโหมด zombie ในสมัยก่อนแน่นอนเพราะโหมดในสมัยก่อนนะคุณสามารถแบบจบเกมได้ภายในแบบ15นาทีเลยนะเพราะว่า zombie มันมาแบบโหดจัดหรือโดนติดมุมหามุมติดปุ๊บจบเลยแต่นี่เพื่อนยังสามารถมาชุบได้ตี้อื่นก็สามารถมาชุบได้ผมว่ามัน casual ขึ้นเยอะทำให้เข้าถึงผู้เล่นได้มากขึ้นและได้หลายหลายในส่วนของระดับผู้เล่นด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าทีมงานทำการบ้านมาก็คืออยากให้โหมด zombie เนี่ยมันเข้าถึงผู้เล่นได้ทุกระดับไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นออกเก่งจริงๆต้อง pro player อะไรแบบนั้นจริงๆก็เลยทำให้3วงไง ถ้าคุณเก่งจริงไปเล่นวง3เลยถ้าคุณแบบเอ้ยอยากเล่นแบบท้าทายหน่อยแต่ไม่อยากเดือดมากก็เล่นวง2แต่ถ้าคุณแบบเป็นผู้เล่นชิลๆอยากจะยิง zombie ทำภารกิจเล่นวง1นี่แหละคือสิ่งที่ผมว่าผู้พัฒนาเขานำเสนอมา ในส่วนของโหมด zombie ในรอบนี้ครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับก็ คุยกันมาได้นะครับว่าถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะครับก็ผมก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างความสนุกอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเปิดใจเล่นแล้วกันสำหรับผมนะ คือใครที่เป็นผู้เล่น hardcore จริงๆ อย่าไปซีเรียสครับว่าแบบเฮ้ยมันไม่เห็นยากเลยลองไปจุด3ดูครับลองไปวง3ดูครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันยากขนาดไหนไปแค่3คนก็พอเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายากยากมาก นะฮะแต่ก็สนุกครับผมว่ามันท้าทายดีเพราะบอสแต่ละตัวก็ยิงมันมากมีการต่อสู้มีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสนุกแหละโดยส่วนตัวผมชอบนะครับผมก็เป็นโหมดที่ผมเล่นเยอะพอๆกับ multiplayer แหละแถมเผลอๆนี่เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันสำหรับในส่วนของ Call of Duty Modern Warfare 3 ในส่วนของโหมด zombie นะครับก็มานั่งพูดคุยกันว่าเป็นโหมดที่ถูกใจไหมสนุกไหมผมชอบครับแค่นี้แหละพอละ ใครอยากเล่นก็ไปจัดกันมาได้นะครับในส่วนของ Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับ สวัสดีครับ